ทุกคนก็เลยนะครับ วันนี้ผมก็มีบั๊กหนึ่งนะครับ ที่จะมาทำให้พี่ไอซ์พี่ตังแล้วก็พี่ย่าดูนะครับ ทุกคน ซึ่งบั๊กนี้มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ ทุกคน ทุกคนจำอันนี้ได้ไหมไอ้ที่เป็นไอ้อะไรวะหัวหาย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 อะไรแต่บั๊กนี้มันจะเป็นบั๊กที่แบบว่าทำให้หัวนั้นเล็กนะครับ หัวเล็กอะแบบไม่หายอะแบบเล็กเล็กไปเลยอะเข้าใจไหมพี่วินเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจเพราะว่ากูเป็นอาจารย์มึงเอง
เฮ้ยอาจารย์ ซึ่งบั๊กนี้นะครับทำได้แค่หน้าตรงนี้นะ แต่ว่าในโซนเฟตายน่าจะทำไม่ได้แล้วก็หน้าล็อบบี้นะทำไม่ได้ทำได้แค่ตรงนี้ตรงเดียวนะครับทุกคนผมก็จะ stream ให้พวกพี่เขาดูนะครับ ซึ่งบั๊กนี้ก็ต้องเป็นท่าไข่ท่าไข่นี่พอเป็นท่าไข่ใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมีท่านี้นะทุกคนท่านี้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำท่าไข่นะไข่ปุ๊บแล้วก็อันนี้อย่างนี้มันจะหายนะครับคือมันไม่ติดนะทุกคนเดี๋ยวอันนี้ก่อนท่านี้ได้ป่าวไอ้ไม่ได้ท่านี้แล้วก็ท่านี้เราต้องทำไปเรื่อยนะครับทุกคนปึ๊บ เราต้องมีความพยายามในการทำนะครับแล้วก็กดไข่แล้วเรากดนี่เอ้ยมันบอกหัวเล็กให้อ่ะพี่ชาย
มึงทำไม่เป็นไง
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวผมบอก
ไข่ขึ้นปุ๊บแล้วก็กดเลยไข่ขึ้นปุ๊บกด
นี่ไงนี่ไงขึ้นแล้ว <laughs> ดูดิหัวโคตรเล็กเลย <laughs> เป็นไงพี่ชายหัวก็เล็กเลย เอ้ย ปึ๊บ
ใครไปเห็นกับมึงอ่ะ
อ๋อ ตอนที่มันกำลังจะขึ้นนะครับทุกคนกำลังจะขึ้นแล้วก็ใช้กดเลยนี่ไงหัวเล็กแล้วหัวเล็กแล้ว <laughs> โคตรฮาเลย แต่มันก็เห็นได้แค่คนคนเดียวนะครับ เห็นแค่เราแค่คนเดียวนะทุกคนไปทำคนอื่นก็ไม่เห็นนะทำได้แค่หน้าตรงนี้นะเนี่ยขึ้นมาปุ๊บแล้วเราก็กดเลยเป็นไงอุ้ยอย่างดีอย่างดี เราจะมาดู reaction ของพวกเขานะครับว่าเขาจะมี reaction ยังไง <laughs> นี่ดิหัวเล็กอะโคตรเล็กเลย <laughs> เล็กเกิน
มึงต้องไปลองในโซนฟรีสไตล์บ้างเว้ย
ผมไปลองแล้วพี่มันไม่ได้
เพราะว่าลอง
ผมไปลองแล้วเมื่อกี้ผมไปลองแล้วไม่ได้
ไม่ได้
โอเคทุกคนเดี๋ยวไป ลองให้พวกพี่เขาดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงโอเคปะ
ก็โชว์ดีน่ะออกเกมอ่ะ
พี่ รู้จักนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมพี่
รู้จักสิทำไมจะไม่รู้จักล่ะนักวิทยาศาสตร์
ใช่ใช่แล้ว
เดี๋ย
Blackkung
วดู stream เดี๋ยวผมให้ดู stream เป็นไงเป็นไงสุดยอดปะสุดยอดปะสุดยอดแล
โอ้ สุดยอ้
วโอ้
ดเลย
สุดยอดอะไรของเขาวะ
แต่งตัวได้มีสไตล์จริงๆเลย
อ้าวเขาเรียกว่าสไตล์แบบว่าเลเก้เลเก้หน่อยนะเป็นไง
ล่า ล่าสุดมันยึดท่า <laughs> ท่าโชว์ปืนพี่
<laughs> ไม่มีแล้วนี่พี่
ไม่ให้เพชร ไม่ให้เพชรด้วยนะโอ้ยอย่างเศร้าเลย
ให้ ของผมให้พี่ผมให้คืน
ของพี่ไม่คืนเลยสักบาทสักแดงเดียว
อ้าวทำไมอ่ะทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไม่มีเข้าในจดหมายไม่มีเข้าในเพชรเลยทั้งนิดหนึ่ง
นี่ไอ้รอบนั้นพี่ไอ้ที่ผมทำให้แบบว่าทำนัก
เท่าไหร่นะตอนนั้นอ่ะ
เฮ้ย
สี่
ทำอะไรกัน
สี่499หรือ599นี่แหละไม่ขอประท้วงในคลิปหน่อย
อ๋อ
โอเคโอเคเอาคุยกันให้เสร็จก่อนอ่ะ
ผมโดนยึดท่าครับแล้วผมไม่ได้เพชรครับทีเอ็ม
พี่ อ๋ อพี่กินข้าวยังกินข้าวยังพี่กินข้าวยัง
ยังต้องกินดิ
อ๋อยังไม่กิน
โอเค
รอ
ข้าวอ่ะ
ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
หาอินก่อน โอเคครับบ๊ายบายครับ
<laughs> ไอคลิปนู้นผมให้พี่ดูใช่ไหมไออะไรวะไอหัวหายใช่ไหมพี่
ฮะหัวหาย
พี่ว่าคลิปนี้ผมจะทำอะไร
รอบนี้เองน่าจะหายหัว
ขาหาย หายขาหาย
อะไรก็เนี่ยแต่ละคน
แขน อย่างหนึ่งแขนหาย
แขนหาย
แขนหายก็ได้อะ
แขนหายก็ได้โอเคโอเคพี่
หูหาย
หูหายมันก็หายแล้วเนี่ยไม่มีหูแล้วเนี่ยพี่เห็นไหมเนี่ย
รองเท้าหาย
รองเท้าหายโอเค
หน้าผมก็หาย
แค่นี้ก็หาแล้วแค่นี้ก็หาแล้วโอเคพี่ผมจะทำให้หัวมันเล็กลงไว้พี่แบบว่าเล็กเลยแต่ว่ายังเห็นหัวนะแต่หัวไม่หายนะพี่พี่เข้าใจปะ
อ่าฮะหัวเล็กลง
พี่คอยดูนะพี่คอยดูนะ
ปัญหาจริงเลยกูยอมเอาปักธงเสร็จ
จะ
สองที
สามที
สามทีไหนอะหัวเล็กโอ้
ไม่โชว์ไม่ อันนี้โชว์พี่เฉยพี่
อ๋อ
ไม่เกี่ยวอะไรกับคลิปอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอเค
กูก็ว่าแล้วขอมึงโดนยึดท่าปักธง
ยึดทำไมวะโอเคเต็มหน้า1 2 3ปุ๊บปุ๊บเป็นไง เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยน่าเกลียดชิบหายเลย เฮ้ยเฮ้ย
เตะมาเตะมาเตะมา
ไอหัวไซตามะนี่ครอบจักรวาลจริงๆเรื่องหัว
เอ้ยเล็กกว่าเดิมดิเล็กกว่าเดิม
เออมันเล็กๆกว่านี้ใช่ไหมมันเล็กๆกว่านี้ไหมเหรอ
โคตรน่าเกลียดเลยโคตรน่าเกลียดเลย
เอาแบบเล็กกว่านี้
ไอ้นี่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 
เออเหี้ยโคตรเล็กโคตรเล็กเลย
เล็กเกิน เป็นไง
เหมือนตัวที่อยู่ในสปอนบ๊อบตัวเขียวๆอ่ะ
สปอนบอกไม่เคยดูว่ะพี่
เคยดูวะ แพนต้นอ่ะแพนต้นอ่ะ
เป็นไงพี่
มันดูแต่นิทานกล่อม
เฮ้ยนี่หัวหายเลย
โอ้ เหี้ยหัวหายเลย
ใช่ มันต้องแบบว่าโผล่
มันมีแบบหายมันแบบหายมันซ้ำแล้วไงเอาหัวเล็กกว่านี้มีหัวเล็กกว่านี้อยู่
เอ้ยใช่ต้องหัวเล็กกว่านี้พี่เออเป็นไงเป็นไงพี่หัวเล็กอะ
สรรหา โอ้โหโคตรเล็กเลย
เล็กเกินแล้วมาทำได้แค่ตรงนี้ตรงเดียวนะพี่ถ้าทำให้คนอื่นดูได้ผมทำให้แล้ว
อ๋อทำ
เขาตอนนี้เขาเรียกว่าเข้าได้ตั้งหัวไงพี่
เขาเออนี่นะ
เขาได้
เออใช่ใช่เข้าได้ตั้งหัวตอนนี้
กูสตันอยู่ไง
ก็ได้หัว อ๋อโอเคโอเคก็ได้หัว
กูก็นึกอยู่
เข้าได้ตั้งหัวตอนนี้
ไม่ปกติก็เข้าได้อยู่นะวินต่อให้ไม่ต้องกดอะไรเล็ก
อะไรกันครับเนี่ยเลิกคุยเลิกคุยโอเคทุกคนเดี๋ยวมาทำให้พี่ไอ้กับพี่ตังดูนะครับว่าเขาจะมี reaction ยังไงโอเคไป พี่ไอ้ครั้งที่แล้วผมให้พี่ดูอันนี้ใช่ไหมไอ้อะไรวะหัวหาย
อ่า เออ
เดี๋ยวผมจะ
รอบนี้อะไรวะ
stream ให้พี่ดูพี่ชาย
มึงมึง มึงไม่ได้ให้กูดูหัวหายแบ็คมึงกลับไปดูคลิปมึงใหม่
เออว่ะเออใช่ใช่ใช่อันนั้นพี่รู้แล้วอันนั้นพี่รู้แล้วช่างมันพี่ช่างมันอันนั้นพี่รู้แล้วแต่นี่พี่อาจจะไม่รู้พี่ว่าผมจะมาทำอะไรให้พี่ดู
มึงไม่ได้ให้กูดูหัวหายมึงให้กูดูธง อ่าโอเค stream ดู stream เหรอ
ใช่ดู stream พี่ดู stream
อ่าโอเคกดเลยปะเนี่ย
นะกดดูยังพี่กดเลยกดดูเลยพี่
แต่งตัวอะไรกับมึงเนี่ยแบ็ค
เออเด้จัดเลยพี่ดูพี่คอยดูนะพี่ผมจะทำอะไรให้พี่ดู
<laughs> กูต้องห่างจออีกไหมเนี่ย
ไม่ห่างไม่ห่างพี่ไม่ห่างไม่ห่างอันนี้ผมเล่นพี่ผมไม่ได้ทำอะไรพี่ใจจริง
อ่าโอเคโอเคโอเค
พี่คอยดูนะพี่พี่ดูหัวไว้ดีๆนะพี่พี่ดูหัวไว้นะ
อ่าฮะเออ
พี่เอ้ยพี่ดูดีๆนะ
เฮ้ยแบ็ค
ไม่ใช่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 พี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ปึ๊บปึ๊บเอ้ยเอ้ยนี่เป็นไงพี่เป็นไง
ว้า เอายังเหรอ เฮ้ยแบ็ค หัวหายทำไมหัวมันนิดเดียวมันไม่หาย
<laughs> หัวเล็ก หัวโคตรเล็กเลยพี่ดูดิ
อะไรวะ อยู่บ้าเอ้ย
เฮ้ยอันนี้หัวหายไปนี่เป็นไงพี่หัวเล็ก
เฮ้ยแบ็คหัวใหญ่ขึ้นมาแล้วอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยเป็นไงพี่หัวเล็กมันไม่ใช่บั๊กแบบหัวหายนะพี่เนี่ยพี่เคยเห็นเปล่าที่ไหนไหมพี่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเปล่า
กูไม่เคยเห็นว่ะ <laughs> กูไม่เคยเห็นอ่ะแบ็ค
พี่
ไม่สมประกอบว่ะ
พี่ถ้ามันเอาไปเล่นในเกมได้นี่ผมว่าไอ้พวกยิงหัวทำอะไรนี่ผมว่าต้องปวดหัวจริงๆดูดิ
เออ นี่แหละแบ็คบอกเลย <laughs> ยิงหัวไม่เข้า
จุดจบใส่ไฮไลท์อะพี่
อีบ้าเอ้ย
เฮ้ย อันนี้หัวหายเลยปุ๊บมันจะอย่างนี้ปุ๊บมันต้องแบบเอาไข่ขึ้นมาก่อนแบบนี้แล้วก็นี่พี่มันก็จะ
อืม
ตามนี้เป็นไงพี่สุดยอดปะ
มันอยู่ที่ความเร็วของการสับเปลี่ยน
ใช่พี่
emoticon ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คือไอหัวไข่นี่คือแบบว่ามันทำอะไรได้เยอะมากเลยพี่กับหัวเนี่ย
แม่งไม่มีใครเอามาทำอะไรอย่างนี้หรอกนอกจากมึงอะแบ็ค
ใช่พี่ไม่มีพี่ดูดิ
มันไม่มี
เพราะว่ามันเอาออกมาทำข้างนอกไม่ได้ดิพี่แบบเนี้ยไม่ได้พี่ไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้พี่ทำได้แต่ข้างในนี้เป็นไงนักวิทยาศาสตร์ไม่เคยเห็นพี่ดูดิหัวเล็กนิดเดียวเองอะ
ใครทำอะไรอย่างนี้ สุดยอดแบ็ค สรรหาว่ะ
<laughs> พี่ดูดิ
ตะโกนหาสรรหาจริงๆเลยแบ็คมึงนี่นะ
เฮ้ย ราชาบัคเขาแนะนำมาพี่
อีกแล้วเหรอ
ใช่ราชาบัคแนะนำมาใช่โอเคทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวไปทำให้พี่ตังดูนะครับไม่รู้ว่าพี่ตังจะมาหรือเปล่านะเพราะว่าผมโทรไปแล้วถ้าเขาไม่มาก็จะจบคลิปเลยโอเคทุกคน
ไอ้วินเหรอ ตายเถอะ
พี่ YouTube ช่องตังดูฮีเพจตังดูฮีโอเค
ลุย อ่าโอเค
แล้วก็ไม่มีนะไม่มีนะแค่นี้โอเคโอเคเรียกง่ายๆคือพี่ใบพี่
แค่นี้แหละแค่นี้แหละไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ทีหลังเรียกถูก มันไม่
ไม่พี่ใบแหละไม่เงียบไอคลิปนั้นผมทำให้พี่ดูใช่ไหมหัวหายอันนั้นอ่ะ
อ่า ไม่ได้ดูไม่ได้ทำให้กูดูไม่ได้ทำ
เฮ้ยทำให้ดูแบบว่าตอนนั้นอ่ะไม่รู้ช่างมัน
ไม่ได้ทำกูรู้อยู่แล้ว
อ๋อไม่ทำอ๋อ อันนั้นรู้อยู่แล้วพี่แต่อันนี้พี่ผมมีอีกอันนึงไว้พี่ ที่จะมาทำให้พี่ดูเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยใช่เหรอ
พี่คอยดูนะพี่คอยดูนะพี่ดูหัวผมไว้นะพี่ดูหัวผมไว้นะ
อย่า อ่ะ ดูหัวไว้
เป็นไงหัวกะโหลกเห็นไหมตรงธงเห็นปะเท่ปะ เป็นไงก็เท่เลย เอ้ยเอาว่ะเอาชิบหายเอาเขาออกดิสทุกคนเขาออกดิสแล้ว เอา เฮ้ยพี่ตัง
เสียเวลาดูออก
<laughs> ถือว่าไม่ หยอกเล่นนะโอ้หยอกเล่นหยอกเล่นพี่คอยดูนะพี่ดู stream อยู่ใช่ปะ
อ่า
โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะพี่นับนะ1 2 3ปุ๊บปุ๊บอันนี้เป็นไง
เฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ย
เป็นไง
อะไรอ่ะ
เป็นไงหัวไม่หายพี่หัวไม่หายหัวเล็กเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอย่างลอกเลย
เฮ้ยอันนี้
หัวเล็กหัวเล็ก
หัวเล็กกว่าเดิมนิดนึงอันนี้หัวเล็กกว่าเดิมนิดนึง เอ้ยหัวเล็กหัวเล็กเป็นไง <laughs> หัวหายอะไรก็ทำกันหมดแล้วเราทำแบบว่าหัวเท่านี้ก็ได้เลยใช่ไหมล่ะเนี่ยไปดูดิหัวดิไปดูหัวดิดูหัวดิ <laughs> หัวก็น้อยเลย
เออ เอ้ ยหัวจริงหัวจริง เออผมเล็กจังวะ
ไอ้หัวเล็กเกิน เดี๋ยว
โดนแบนดิแบนเลยครับ ต่อไปนี้ แบ็คเท่ากับแบน
ไม่ ไม่พี่ไม่มันเป็นแค่นี้อย่างเดียวพี่มันเป็นแค่ตรงนี้ทำได้แค่ตรงนี้ตรงเดียวพี่เข้าใจปะ
อ่า
แต่ตรงอื่นอ่ะตรงอื่นมันทำไม่ได้
ก็คือ ใช่ก็คือเองกำลังเผยแพร่เกมสิ่งที่มันดีไม่ดีอยู่ว่าเกมมีบั๊ก
เอ้า
เองโดนแบน
เอาไปทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยพี่เอามาแอคตรงนี้เนี่ย
ใช่
อ๋อ
พี่จะแจ้งเกมแบน
จะแจ้ง GM แบนอ๋อทุกคนเราไปดูไอ้คลิปนี้นะครับไอ้ความลับของไข่นะทุกคนเนี่ยคลิปนี้เลยทุกคนดูนะแล้วทุกคนก็พิจารณากันเอาว่าไอ้คลิปนั้นไอ้อันนั้นน่ะทำในห้องได้แต่ไอ้คลิปเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยทำได้แค่ตรงนี้ตรงเดียวทุกคนก็คิดเอาละกัน เจอ
เองไม่รู้จักเส้นใหญ่เส้นเล็กแล้ว
ส่วนใหญ่อย่างเล็กโอเคทุกคนคลิปนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับฝากช่องไปตังด้วยนะครับช่องนี้โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ